มาแล้ว เบอร์ ดิ้นรนหาปลาเช้ายันค่ำดวงชะตาไม่เอื้ออย่าฝืนเลย ความรักสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัด วัดอะไร <laughs> วัดเล่งเน่ยี่นะคะสองนะคะ อยู่แถวนนทบุรีนะคะ วันนี้เรามากับมิ้นตุ๊ดนั่นเอง เพราะว่าวันนี้นะคะ มิ้นตุ๊ดเขาบอกว่าเขาชงทุกคนเขาเป็นปีชงนะคะ เราก็เลยจะมาแก้ชงกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจอดรถเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวลงเราลงไปแล้วแล้วเดี๋ยวลงเราลงไปดูข้างล่างกันเลย ลิ้นพันไปกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะทุกคน ที่นี่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่หนึ่งนะ ที่วัดเล่งเน่ยี่หนึ่งอะไม่ค่อยเหมือนปะที่นี่มัน คนน้อยกว่านะ ดูแบบ ร่มรื่นกว่า มีต้นมงต้นไม้ อากาศเย็นสบาย ไม่เบียดเสียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แก้ชงกันว่า เขาต้องทำอะไรกันบ้างนะทุกคน นะคะ ตรงนี้ก็คนเยอะแยะไปหมดเลย เรามาต่อแถวทำอะไรคะ
แล้วฝากดวงปีชง
อ๋อ ฝากดวงเหรอ
ใช่
ฝากดวงหนึ่งร้อยบาท มาแม่ปีจอ ไป คือกูก็มาเป็นเพื่อนเฉยๆจริงๆอะ
ต้องบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง วิธีเขียนใบฝากดวง เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด มีตารางเทียบไปด้วย เทียบว่าอายุเท่าไหร่ใช่ใช่เทียบอายุมีฉันเปิดเกิดปีละกา เขียนใบฝากดวง
ใช้ธูปสามดอกนะคะ ไหว้แก้ปีชง จากนั้นเราก็จะขึ้นไปข้างบน ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้มินตุดเข้าไป ไหว้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปัดครบสิบสองครั้งเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าในอุโบสถเขาไม่ให้ถ่ายนะทุกคน ถ่ายให้เห็นได้แค่ด้านนอกนะคะ แต่เราขึ้นไปดูข้างบนกันนะ นี้นะคะเราก็มา เดี๋ยวเราจะไหว้เสริมโชคลาภกันนะทุกคนมันมีเทียนนะคะแล้วก็ มีถุงเหรียญนะ เป็นถุงเหรียญนะคะที่เขาบอกว่าให้เราเก็บ สองเหรียญ กลับบ้านนะ เราจะมาวิเคราะห์เหรียญในมือมินตุดกันทุกคน เนี่ยแต่ละเหรียญมันไม่ค่อยเหมือนกันนะ เขาจะเขียนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องไม่เหมือนกัน <laughs> เราจะเลือกเก็บ สองเหรียญที่เราคิดว่าเราชอบที่สุดอืม นี่ไงทุกคนที่เขาบอกว่าสองเหรียญ เหลือก้นถุงเหลือกินเหลือใช้ เขาก็เลยให้เราเก็บไว้ นั่นเอง มันเป็นหลุมแบบนี้ มันลงไปเลย ไว้เป็นขวัญถุงสองเหรียญด้วยนะคะ นี่ไงขวัญถุง เพราะขวัญถุงสองเหรียญนี้อนาคตมันก็จะเป็นอีกล้านเหรียญพันเหรียญนะทุกคน <laughs> สาธุ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการแก้ปีชงของมินตุด เดี๋ยวเราจะให้ดู บรรยากาศรอบๆกันเนาะ คนเราไหว้เสร็จแล้วเราก็จะมาลอยกันนะคะเขาบอกว่าเป็นดวงประทีปใช่ไหม ได้เบอร์ ไหนอะเบอร์เก้า
โชคลาภมาด้วยความลำบากยาก ไม่เหมาะแก่การเดินทาง คนไข้เริ่มจะดีขึ้นการศึกษาปานกลางตำแหน่งหน้าที่มีหวังเลื่อนขั้น ไม่ควรย้ายถิ่นฐานที่ไหนความรักสมหวังนะคะ
มาดูของมินตุดกันนี่ค่ะ
โชคลาภไม่ได้ตามขอไม่ควรออกเดินทางไกลเหมือนกันเลย ไม่เหมาะแก่การเดินทางของกันอะ
มาเดี๋ยวเราจะมาดูของที่ระลึกกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้มินตุดเป็นคนนำเสนอมานะเรามาดูกันนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ เราก็ได้ของที่ระลึกกันมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นตัว พวงกุญแจเซียมซูนั่นเองนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยนี่ พวงกุญแจเซียมซูนะคะเขาบอกว่า มันเป็นตัวเหรียญนะคะ ที่อยู่ในปากคางคกสามขานะคะ ช่วยในเรื่องของโชคลาภต่างๆ ให้กับเรานั่นเองนะทุกคน เราได้มาสองอันนะคะ ส่วนมินตุดได้อะไรมา
ได้อันนี้มา
ช่วยเรื่องอะไรคะ
เป็นพวงกุญแจไม้มงคลเขาบอกว่าเป็นปลากัดขาวช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองเหมือนกัน
อ่าพวกเราจะรวยกัน <laughs> ใครสนใจก็มาเลือกซื้อกันได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับการแก้ปีชงของมินตุดในครั้งนี้นะคะ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มินตุดเกิดปีอะไรนะปีจอใช่ปะเป็นชงร่วมนะคะ
ใช่
ก็ใครนะคะสนใจอยากจะมาแก้ปีชงนะคะ ก็สามารถมาที่ได้นะคะ วัดเล่งเน่ยี่สองนะคะ อยู่นนทบุรีนะคะ ก็จะคนน้อยหน่อยนะทุกคนน้อยกว่าเล่งเน่ยี่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเมืองนั่นเองนะคะ ใครอยากแก้ก็มาที่นี่กันได้นะคะ
Okay.
เนี่ยคนเยอะแยะเลยนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปไหนกัน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย